ใกล้ใกล้เห็นไหมได้แล้วเห็นปะ เห็นไหม
ปลาตัวเล็ก
ปลาตัวเล็ก
เป็นธรรมชาติของสัตว์
เนาะ ก็คือ
เขาก็ต้องหากินเราไม่ได้ทารุณนะคะเราไม่ได้จับมาให้เขาค่ะเขาจับเอง
เขาเก่ง
เราเพียงแต่ถ่ายให้ เพื่อนๆดูว่าวิธีหากินของ สัตว์ปีกเป็นยังไง อุ้ย ขวดน้ำ
วันนะ
อ้าว นี่กาข้างบนก็มีเห็นไหมเนี่ย
กาก็รู้ว่าอันนี้หล่น
เห็นไหมกาตัวดำๆเนี่ย
ดำมาก
มองไม่ค่อยเห็น
แต่ว่าถ้าไปนรกมันก็ชอบกิน อะไรเนี่ยวิ่งอ่ะ
รถ
ใช่อยู่ข้างบน
อ๋อเครื่องบิน
เฮลิคอปเตอร์เหรอ ก้อนหินเยอะมาก
ก้อนหินเยอะ
เขาจับกินเองด้วย โอ้ยยาย วันเราจะตายอ่ะมันอะไร อะไรกาเหรอ
กาเยอะ
ไปเยอะมากๆที่เห็นตรง
คือไม่มีใครรบกวนเขาไงเขาก็อยู่ได้ เอาเข้านะ เอาเข้าแล้วรูดด้วยนะลูกเดี๋ยวอะไรหล่นไม่รู้ตัว เอามาทางนี้สิ มันจะได้เอามาทางนี้ มันจะได้รูดถึงนี่
ร้านที่เราซื้อนี่
แค่นั้นแหละพอ
อยากถือน้ำ
จะพายเอา
อุ้ยนี่ไงที่เขาตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้า
โล่งอยู่นะ แต่น้ำมาตอนดึกเขาจะเปิดไหมอ่ะ
วันนี้ ชื่นฉ่ำไปด้วยน้ำฝนค่ะ
ยาย ตอนดึกเขาจะเปิดไหม
ไม่เปิดนะ
อ๋อเหรอ
เมื่อคืนนี้ฝนตกชื่นฉ่ำไปด้วยน้ำฝนเนี่ย
ดูน้ำตรงนี้สิไม่สีวยเลยเขาตัดอ่ะ
เขียวขจ โดนน้ำฝน
ยายดูตรงนี้ น้ำไม่สวยเลย แต่นี่เห็นด้วยอ่ะ มันกินไม่ได้
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวยมาก